สวัสดีจ้า หนาวค่ะพี่น้องหนาว เพิ่งเข้ามาค่ะเพิ่งเข้ามามาเด้อพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อ นี่ เจอแล้วจ้ะเพิ่งจะเข้ามา เบิ่งกันเด้อเอาได้บ่พี่น้องเฮ็ดหนานี่ต้องเบิ่งคักๆเนาะค่ะ ขึ้นมาแล้วก็เอาบ่ได้เนาะจ้ะ เห็ดผึ้งแม่มดจ้ะทุกคน อู้ยังสวยค่ะ อ่ายังงาม มันมันจ้ะ ดอกแรก <laughs> มันมัน โอ้ยังมีให้เก็บอยู่ค่ะไป ดู ค่ะพี่น้อง ฮะ ฮะพี่ชนเกษตร นี่จ้านี่ทุกคน นี่ค่ะ ยังมีให้เก็บยังมีให้เก็บจ้า โอ้ย นี่จ้า เก็บแล้วค่ะ นี่ยังสวยๆอยู่เลยค่ะทุกคน นั่น <laughs> เจ้าของ ยังมีให้เก็บด้วยค่ะเด้อ นั่น ขาก็ยังสวยจ้ะ ก็ยังมีให้เก็บอยู่ค่ะ อ่าสวยงาม หาดูเพื่อนเพื่อนค่ะ หาดูเพื่อนเพื่อนมีอีกไหม มีอีกบ่ อุ้ยพ่อใหญ่เจอเห็ดพ่อใหญ่เจอเห็ด เห็ดหยังว้าว <laughs> เปิดเพิ่นคือมาตาดีแท้ บ่ดีจังไดเนาะพี่น้องพุ่นน่ะดอกห้าวหยังนี่ ปาดยังมีให้เก็บอยู่ค่ะทุกคน ปาดพ่อใหญ่ตาดีค่ะอพาทิโด โอ้ ดอกงามจ้ะทุกคน พูดอะ เก็บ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 โอ้โอ้โอ้ โอ้ ไม่เห็ดขาหักขออภัยโชลิกุง ดอกเพิ่นใหญ่หลายเนาะจ้ะ นั่นยังเอาได้ค่ะ ขาเขือยังสวยหมดค่ะ เอาได้จะเอาได้ทุกคน นี่จ้ะ นั่น โอเคเลยค่ะ เนี่ย เนี่ยรังผึ้งเนี่ยยายเอาเมื่ออันแล้วยายก็ไปใส่อันสนามหญ้าเนาะค่ะ เสื้อเพิ่นนี่จ้ะปาดงามค่ะงาม ยังเอาได้จ้ะ ยังดึงดึงอยู่ค่ะ เห็ดเกลือ เห็ดไข่มุกจ้า อุ้ยสวยสวยเนี่ยเชิญหมดแล้ว จ้ะรถเนี่ย ละรถรถสะ จ้ะ มีติ๊กจ้ะ เห็ดไข่มุกจ้า มีรอยสีชมพูนี่ค่ะ นี่จ้ะ นี่ค่ะ จะต้องมีรอยสีชมพู นี่ค่ะเด้อ นี่จ้ะ สวยงามค่ะทุกคน นี่เห็ดไข่มุกจ้ะเห็ดเกลือจ้ะ อุ้ยนี่ค่ะนี่ โอเคอยู่ ยายสิเมื่ออันอบแล้วก็ป่นเนาะจ้ะ นี่จ้ะสวยงามโอเค ถึงดอกใหญ่เนาะจ้ะแต่ก็เอาได้ค่ะ จ้ะทุกคนยายเอาเห็ดตัวนี้ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้เป็นเห็ดเอ่อกราววูสลิงเนาะค่ะ กินได้ค่ะเห็ดตัวนี้ เนาะค่ะเนาะ เอ่อ จะเป็นอยู่ในตระกูลเห็ดแพรพินเนาะค่ะแล้วก็พันตะพินที่ว่ามีพิษร้ายแรงเนาะค่ะพันตะพินแต่ตัวนี้กราววูสลิงเนาะค่ะกินได้แต่ยายยายกับบ่นิยมกินจ้ะตัวนี้ ยายสิมากินเห็ดไข่มุกเห็ดเกลือเนาะจ้ะเนาะ มันจะมีสามชนิด สี่ชนิดเนาะจ้ะ นี่ค่ะกินได้เนาะค่ะแต่ยายบ่เอาจ้ะยายบ่บ่มากินเห็ดตัวนี้เนาะค่ะ ยายว่าเพิ่นค่ายอัน พันตะพินเนาะจ้ะ ที่มีพิษนะจ้ะ ไปค่ะ มาต่อ นี่จ้ะนี่ บางประเทศเพิ่นว่าเห็ดตัวนี้สะสมสารหนูเนาะค่ะ แต่ว่าเยอรมันเพิ่นกินอยู่จ้ะ เก็บเอาดอกหนุ่มๆเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ดอกหนุ่มๆเพิ่นจ้ะ นี่ค่ะ เยอรมันเพิ่นกินอยู่เนาะค่ะ บางประเทศเพิ่นเพราะว่าเห็ดตัวนี้สะสมสารหนูเพิ่นบ่กินเนาะค่ะ ค่ำแล้วค่ะ มืดแล้วจ้ะทุกคน โอ้ย พุ่นอีพ่อเยอ <laughs> หมวกแดงหินๆจ้ะ ได้บ่หลายค่ะพี่น้อง นะ แต่ว่าได้พอกินอยู่เด้อค่ะเด้อ ยายก็ได้เห็ดเกลือ นะ ได้ดอกหนึ่งสองดอก เกือบครึ่งกระตาดอกใหญ่แล้วก็เห็ดเห็ดเกลือเนาะจ้ะ ยายก็สิเมื่ออัน อบให้อันหมาดๆแห้งๆให้แห้งให้สุกแล้วเนาะจ้ะ แล้วก็ตำป่นอบพริกอบหอมอบตะเคียมไอ้กระเทียมน้ำเนาะค่ะ ตำใส่กันป่นใส่ผักชีเนาะค่ะ แซ่บอยู่เด้อจ้ะเห็ดอันเกลือนี่จ้ะ เห็ดไข่มุกนี่ค่ะ ป่นใส่กันเนาะค่ะเนาะ ไปจ้าเมื่อจ้ะพี่น้องทุกคน ค่ำแล้วค่ะ พุ่นปลา ค่ำแล้วค่ำแล้วมื้อนี้ มืดแล้วเห็นบ่จ้ะพี่น้อง ในกล้องมันแจ้งซื่อๆเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าจริงๆมืดแล้วจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสุผู้สุคน มันเฮ็ดบ่นี่โอ้ยเห็ดเบื่อจ้ะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายเนาะค่ะ ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะจ้ะเนาะ ได้พอกินค่ะยายมาค่ำมื้อนี้ไปจ้ะ ขอบคุณค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีจ้า